สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งกับสื่อการเรียนรู้การใช้งาน Google Docs นะครับ หรือ Google เอกสารนั่นเองนะครับสำหรับในช่วงนี้เราก็จะมาเรียนรู้การแชร์ Docs นะครับ ให้กับผู้อื่นหรือการแบ่งปันเอกสารนะครับ ให้กับผู้อื่นได้เข้าถึงนะครับ ก็เดี๋ยวเมนูจะเป็นอย่างไรนะฮะการแชร์จะมีแบบไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมานะครับลองดูกันเลยนะครับ
หนึ่งวิธีหนึ่งวิธีหลีกหนีความล้มเหลว
Google.
บรรทัดใหม่
โอเคนะครับ ผมก็จะเปิดเอกสารครับเป็นบทความเดิมนะครับอ่าหนึ่ง
หนึ่งวิธีหลีกหนีความล้มเหลว
อ่าหนึ่งวิธีนะฮะหลีกหนีความล้มเหลวนะครับอ่าเป็นบทความเดิมนะครับ ก็ผมได้เตรียมเนื้อหาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะให้ผู้อื่นนะครับเข้ามาอ่านเอกสารของเรานะโดยปกติ Google จะตั้งค่าไว้เป็นแบบส่วนตัวนะฮะก็คือใครที่สร้างเอกสารคนนั้นก็เข้าถึงได้นะครับ ตรงนี้แต่ว่าถ้าเราต้องการจะแชร์ให้ผู้อื่นนะหรือแบ่งปันให้ผู้อื่น เราต้องมากำหนดสิทธิ์นะครับ หรือทำให้เอกสารนี้เป็นแบบเข้าถึงได้ทุกคนนะครับ มันก็จะง่ายนะครับในการเข้าถึงนะครับ ซึ่งเมนูนะครับในการแชร์เอกสาร จริงๆแล้วจะอยู่บริเวณด้านบนนะครับ ถ้าใครที่ปรับเป็น Browse Mode นะครับ แล้วก็สามารถที่จะเลื่อนเลื่อนอ่านได้นะครับ จะอยู่เมนูด้านบนๆหน่อยนะเมนูแชร์นะครับ หรือนะครับจะไปที่เมนูไฟล์ก็ได้นะครับ แล้วก็เลื่อนลูกศรมาหาคำว่าแชร์ก็ได้เช่นกันนะครับ เดี๋ยวผมนะครับจะไปที่เมนูไฟล์ก็แล้วกันนะครับ โดยเราอยู่ที่ในส่วนของเนื้อหาเอกสารนะครับ
บรรทัดใหม่
นี่นะครับอ่า
หนึ่งวิธีหลีกหนีความล้มเหลว
โอเคนะฮะอยู่ที่เนื้อหาเอกสารแล้ว ผมจะกดไปที่เมนูไฟล์เลยนะครับ Alternate F ครับ
Doc.
ไฟ
Submenu.
หนึ่ง
Of.
เก้า
จากนั้นก็เลื่อนลูกศรล่างมาที่แชร์นะครับ
แชร์
S.
โอเค เจอพอดีเลยนะครับ จากนั้นก็ Enter เข้าไปเลยนะครับ
ไฟ
Submenu. Document. Blank.
รายชื่อบุคคลที่แชร์รายการนี้ให้มีรายชื่อผู้คนหรือกลุ่มหนึ่งรายการ
Menu. Focus mode.
นะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับในการแชร์ก็จะมีอยู่นะครับหนึ่งรายการนะนั่นก็คือตัวของเราเองนะฮะตัวของเราเองที่จะเข้าถึงข้อมูลนี้ได้นะครับ โดยปกตินะฮะตอนนี้เขาตั้งค่าไว้เป็นแบบส่วนตัวนะฮะก็คือคนที่เราจะแชร์ให้ จะต้องเป็นบุคคลที่เพิ่มอีเมลเข้ามาเท่านั้นนะครับ ใครที่มีอีเมล นะครับอยู่ในรายชื่อ ของเมลเราอยู่แล้วก็สามารถที่จะเลือกแล้วก็เพิ่มเข้ามาได้เรื่อยๆเลย นะครับ ตรงนี้อ่ะเดี๋ยวผม จะลองนะครับเพิ่มมาสัก หนึ่งอีเมลนะฮะอันนี้เป็นวิธีแชร์แบบแรกนะก็คือเป็นแบบกำหนดสิทธิ์ ตามบุคคลที่เรา อยากจะให้เข้าถึงนะครับ อ่าตรงตรงนี้นะครับ ก็ เดี๋ยว ผมจะเพิ่มอีเมลเข้าไปนะฮะ
Thai, English.
โอเคนะครับ
K, I, killer.
ศูนย์ศูนย์เจ็ด
โอเคตอนนี้เป็น killer ศูนย์ศูนย์เจ็ดนะฮะตรงนี้ผมเจอพอดีเลยนะฮะก็กด enter ไปเลยนะฮะ จริงๆก็พิมพ์อีเมลให้ให้ครบเลยนะฮะพิมพ์อีเมลให้เรียบร้อยแต่ว่าพอดีของผมเขาจดจำไว้อยู่แล้วนะฮะก็ พอเขาขึ้นมาเราก็กด enter ไปได้เลยนะฮะ
Table.
เพิ่มผู้คนและกลุ่ม
Combo box collapsed has autocomplete editable blank.
โอเคนะฮะตรงนี้ เมื่อเราพิมพ์อีเมลเสร็จแล้วนะครับ ก็ เขาก็จะเพิ่มเข้าไปในรายการนะครับ เราสามารถที่จะปรับเป็น browse mode นะฮะปรับเป็น browse mode ผมปรับ browse mode กันก็ได้นะฮะ
Browse mode.
อ่าเมื่อกี้เขาอยู่ใน focus mode นะผมปรับ browse mode กันก็ได้ เพื่อที่จะได้เลื่อนดูว่า อ่าเขามีสถานะยังไงนะครับ ผมกด ลูกศรล่างลงมาเลยนะฮะ
Out of table menu button collapse submenu.
Editor เปลี่ยนสิทธิ์
อ่าตรงนี้นะครับก็จะตอนนี้นะฮะ cursor เขาจะมาชี้อยู่ในส่วนของ อีเมลที่ผมเพิ่งเพิ่มเข้ามานะก็คือ killer นะฮะ killer ตรงนี้ นะครับ
Table with
หนึ่ง
rows and
หนึ่ง
columns.
เพิ่มผู้คนและกลุ่ม
Combo box collapsed has autocomplete editable.
อ่านะตรงนี้ก็เป็นการ กรอกอีเมลนะของลูกศรบนไปอีก
Row.
หนึ่ง
Column.
หนึ่ง
Killer.
ศูนย์ศูนย์เจ็ด
อ่าตรงนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวเลือกนะครับที่ เมื่อกี้ที่ผมพิมพ์อีเมลเข้าไปนะเขาก็จะเลือกอยู่ที่ killer ตรงนี้นะครับแล้วเมื่อกี้เมนูเปลี่ยนสิทธิ์ editor นะครับก็ สามารถที่จะนะครับเป็น สิทธิ์ที่เขาจะให้แก้ไขข้อมูลได้นะครับ ถ้าใครที่ใช้เป็นแบบเพิ่มอีเมลนะครับก็เขาจะตั้งให้อัตโนมัติเป็นแบบ แก้ไขข้อมูลได้นะครับ เดี๋ยวผมลูกศรล่างลงมานะฮะ
เพิ่มผู้คนและกลุ่ม
Combo box collapsed has autocomplete editable.
ลงมาอีกนะครับ
Out of table menu button collapse submenu.
Editor เปลี่ยนสิทธิ์
อ่าตรง editor ตรงนี้นะฮะสามารถที่จะเข้าไปเปลี่ยนสิทธิ์ได้อ่ะเดี๋ยวผม focus mode เข้าไปเลยแล้วกันนะฮะอ่า insert space นะฮะ
Focus mode.
Editor เปลี่ยนสิทธิ์
Menu button collapse submenu.
โอเคผมลูกศรล่างเลยนะฮะ
ผู้มีสิทธิ์อ่าน
Radio menu item not checked.
หนึ่งผู้แสดงความคิดเห็น
Radio menu item not checked.
สอง Editor
นี่นะครับ
Radio menu item checked.
สาม
อ่าเนี่ยฮะเรา
Of.
สาม
สามารถที่จะ เปลี่ยนสิทธิ์ ให้อ่านได้อย่างเดียวก็ได้นะในกรณีที่เราไม่อยากให้เขาแก้ไขนะอ่าหรือถ้าอยากจะทำงานร่วมกันก็สามารถที่จะ ไม่ต้องไปตั้งค่าอะไรนะก็ให้เขาเป็น editor ไปนะตรงนี้
Editor เปลี่ยนสิทธิ์
Menu button collapse submenu.
โอเคนะผมกด escape ออกมานะ
Browse mode.
อ่ะแล้วก็เพื่อยุบเมนูไปนะปรับเป็น browse mode นะฮะก็คือคนนี้สามารถที่จะแก้ไขไฟล์ได้ด้วยนะฮะอ่านได้ด้วยแก้ไขได้ด้วยนะฮะอ่าก็คือทำงานร่วมกันได้นะครับ จากนั้นอ่ะเดี๋ยวผมมาดูข้างล่างนะว่าเขามีค่าอะไรให้ตั้งบ้างนะครับ
Checkbox checked.
แจ้งเตือนพวกเขา
อ่าแจ้งเตือนนะแจ้งเตือนมายังอีเมลของผมนะครับว่าอ่ามีเอกสารนี้ส่งไปนะครับ
ข้อความ
Edit multi-line.
อ่าเนี่ยอันนี้ก็เขาจะให้ใส่ข้อความนะเราใส่ซะหน่อยนะครับ
Focus mode, tie.
อ่าเอกสาร
สระออกสอสระรอเรือทอสระไม้ตอไม้สระไม้ไม้ขอไข่
นี่นะครับ
เอกสารที่ต้องแก้ไข
อ่ะเป็นเอกสารที่ต้องแก้ไขแล้วกันแล้วฮะก็เสมือนว่าเอกสารนี้จะต้องมาแก้ไขนะคือคืออ่าผู้ที่เราแชร์ให้เนี่ยเขาจะต้องมาเพิ่มข้อมูลนะตรงนี้อ่ะพิมพ์เสร็จแล้วนะครับเราก็
Browse mode.
สลับไปที่ browse mode นะฮะแล้วก็เลื่อนลงมา
Out of edit table with
หนึ่ง
rows n
หนึ่ง
columns row
หนึ่ง
column.
หนึ่งหนึ่งวิธีหลีกหนีความล้มเหลว
อ่าอันนี้ก็เป็นชื่อไฟล์ที่จะบอกเขานะฮะ
Blank out of table button.
ส่งความคิดเห็นไปยัง
Google. Button.
ยกเลิก
Button.
ส่ง
นะฮะแล้วเราก็เลื่อนลูกศรนะครับล่างมาหาคำว่าส่งนะครับคำว่าส่งเขาก็จะส่งลิงก์นะครับรวมถึงอีเมลนะครับไปที่นะครับ Mail Killer ของผมนะอ่าโอเคเดี๋ยวเราลองส่งเลยนะฮะ
เพิ่มบุคคลแล้วเพิ่มบุคคลแล้ว
Dialog. Focus mode. Document.
โอเคนะครับ
หนึ่งวิธีหลีกหนีความ
อ่าเขาก็จะย้อนกลับมาที่หน้านะครับของตัวเอกสารนะครับอ่าเดี๋ยวผมไปที่อีเมลผมเลยนะครับ Email Killer
G Gmail.
โอเคนะฮะ
Busy. Gmail.
กล่องจดหมาย
Link. Table column.
สามเอกสารที่แชร์กับคุณหนึ่งวิธีหลีกหนีความล้มเหลว
Chanapong dot boonmich.
อ่านี่นะฮะเอกสารที่แชร์กับคุณผมกดเข้าไปใน
Gmail.
เอก
กล่องจดหมายและในจดหมายเลยนะฮะ
ตัวเลือกโฟลเดอร์ร่างจดหมายจดหมายรายชื่อติดป้ายกับเอกสารที่พี่หนุ่มไอทีผักวันที่ยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์ตอบกลับพี่หนุ่มถึง
Gmail. Killer.
พี่หนุ่มเอกสาร
นี่นะครับ
Link.
วันที่ยี่สิบเอ็ดกุม
โอเคนะเดี๋ยวผมดูเอกสารกันนะครับว่ามีพี่หนุ่มไอทีแชร์มาให้นะฮะ
สอง ตอบกลับถึง
Killer. Link alt. Link channel graphic. Link channel point.
เอกสารที่ต้องแก้ไข
Link.
หนึ่งวิธีหลีกหนีความ
Button.
เปิดหากไม่ต้องการได้รับไฟล์จากบุคคลนี้โปรด
Link.
บล็อกผู้ส่งรายนี้จากไดรฟ์
อ่านี่นะฮะสามารถที่จะเปิดได้เลยนะครับ
Button.
เปิด
นี่ปุ่มเปิดนะและสามารถที่จะเข้าไปแก้ไขได้เลยนะครับตรงนี้อ่ะเดี๋ยวผมลองเปิดคร่าวๆก็ได้นะลองเข้าไปดูนะฮะ
Busy. About. Blank.
หนึ่งวิธีหลีกหนีความ
H T T P S.
เปิดการสนับสนุนโปรแกรมอ่านหน้าจอแล้วในหน้าหนึ่ง
โอเคนะตรงนี้
Browse mode. Focus mode.
คุณไม่ได้แก้ไขใกล้ผู้ทำงานร่วมกันและพี่หนุ่มไอทีกำลังแก้ไขในส่วนที่คุณเลือกหนึ่งวิธีหลีกหนีความล้มเหลว
นี่นะครับ
คุณไม่ได้แก้ไขใกล้ผู้ทำงานร่วมกันแล้วบรรทัดใหม่
February.
สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง
By Sarah Chaywood.
บรรทัดใหม่
อ่านี่ฮะเราก็สามารถที่จะอ่านข้อมูลนะครับแล้วก็แก้ไขข้อมูลร่วมกันได้เลยนะครับตรงนี้ก็ผมก็จะนะครับแก้ไขร่วมกับพี่หนุ่มไอทีได้นะครับตรงนี้ก็แต่ยอมรับว่าในส่วนของการทำงานร่วมกันนะในส่วนของคนตาบอดอาจจะค่อนข้างที่จะ ดูยากสักหน่อยนะครับ ก็ในระหว่างแก้ไขผมส่วนตัวเนาะก็คิดว่า ควรที่จะมีการพูดคุยกันนะแล้วก็ค่อยๆแก้ไข กันทีละคนนะครับแก้ไขก็คือ ระหว่างที่พูดคุยกันไปด้วยเนี่ยก็ทำการแก้ไขกันให้เรียบร้อยก่อนนะครับแล้วถึงจะ ให้ คนอื่นๆเลื่อนอ่านข้อความ นะครับคนที่แก้ไขล่าสุดนะครับเราอาอาจจะอย่าเพิ่งแก้ไขพร้อมกันนะในส่วนคนตาบอด เราอาจจะดู ดู cursor ดูอะไรยุ่งยากนะครับ แต่ถ้าเป็นในคนตาดีเนี่ยเขาก็จะมีในส่วนของแถบ cursor แล้วก็มีถึงชื่อนะฮะบอกชื่อบอกอะไรด้วยว่าใครอยู่ตรงไหนเนาะ นะครับแต่ถ้าเราคนตาบอดอาจจะ งงๆกันสักนิดหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นก็คือถ้าอยากจะแก้ไขร่วมกันนะครับ ก็ ให้แต่ละคนนะฮะก็คือ ผัดกันแก้ไขนะฮะผัดกันแก้ไขให้ให้เรียบร้อยก่อนแล้วถึงจะบอกให้คนอื่นนะครับเลื่อนตามมาอ่านดูว่า ข้อความที่เราแก้ไขโอเคแล้ว หรือหรือยังนะครับ ตรงนี้นะฮะตรงนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับสามารถที่จะ ทำงานร่วมกันได้นะจริงๆเลยนะฮะตรงนี้นะครับใครแก้ไขอะไรก็รู้หมดนะครับตรงนี้โอเคนะเดี๋ยวเราปิดไปก่อนนะฮะ
Gmail.
เอกสาร
ตรงนี้
Gmail.
กล่อง
Link.
ค้น
โอเคผมสลับนะ
หนึ่งวิธีหนึ่งวิธีหลีกหนีความลบ
สลับมาที่หน้าของ
หนึ่งวิธีหลีก
เอกสารนะครับตรงนี้นะครับ อ่าแล้ว ตอนนี้นะครับวิธีแชร์นะครับ แบบอีเมล นะครับ ก็ เรียบร้อยไปแล้วนะก็คือเพิ่มอีเมลเข้ามา แล้วก็ในส่วนสิทธิ์นะเขาจะกำหนดให้เป็น Editor นะฮะอัตโนมัตินะครับ ก็ถ้าอยากให้เขาอ่านอย่างเดียวก็ลองลองลองไปแก้นะฮะให้เป็นอ่านอย่างเดียวด้วย นะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับโอเค เดี๋ยวผมนะครับจะ ไปดูเมนูแชร์อีกวิธีหนึ่งนะครับ ซึ่งก็จะค่อนข้างที่จะง่ายหน่อยนะครับก็คือ ทำเป็นแบบสาธารณะ ซะเลยนะครับ ซึ่งคนที่เข้ามาก็ ไม่จำเป็นต้อง ใส่อีเมลเพื่ออนุญาตนะครับ กรณีที่เป็นเอกสารที่เราเอ่ออ่านอย่างเดียวนะครับ หรือจะไม่อ่านอย่างเดียวก็ได้ก็คือเป็นการแก้ไขร่วมกันก็ได้นะครับ ในในในตรงนี้ นะเพื่อลดความยุ่งยากจะได้ไม่ต้องมานั่งเพิ่มอีเมลอ่าให้ ให้เสียเวลากันนะฮะ ก็คือสามารถที่จะ อ่านพร้อมกันได้ สิบถึงยี่สิบ คนไปเลยนะฮะ อ่าเดี๋ยวไปที่เมนูแชร์เลยนะฮะไปที่ไฟล์ครับ
ไฟล์
Submit.
ไปที่แชร์ลูกศรล่างลงมา
แชร์
S.
โอเคกด enter เข้าไปเลยครับ
ไฟล์
Submit document.
รายชื่อบุคคลที่แชร์รายการนี้ให้มี
โอเคนะครับเดี๋ยวปรับเป็น
Browse mode.
Browse Mode ก่อนนะครับ <coughs> เพื่อที่จะ เลื่อนอ่านรายละเอียดดูนะครับไม่เป็นไรอีเมลตรงนี้ก็ค้างไว้อยู่นะครับ ที่แชร์ให้กับ Killer นะฮะก็ค้างไว้ก่อน นะครับไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะลองปรับเป็น สาธารณะดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ โอเค ผมเลื่อนลูกศรลงมาเลยนะฮะ
Menu item.
พี่หนุ่มไอที
Menu item Chanapong dot menu item menu button unavailable menu item submenu Chanapong boom menu item submenu Chanapong menu item submenu killer.
ศูนย์ศูนย์เจ็ด
Menu item submenu menu out of menu button.
ส่งความ
Button.
เสร็จสิ้น
โอเค ผมเลื่อนลงมาอีกนะครับ
Out of region button collapsed heading level.
สองตัวเลือกลิงก์ตัวเลือกลิงก์
Region.
จำกัดเฉพาะคนที่ได้รับการเพิ่มเข้ามาเท่านั้นที่เปิดด้วยลิงก์นี้ได้
Button.
จำกัดเปลี่ยนเป็นทุกคนที่มีลิงก์
อ่านี่นะครับ ตัวเลือกลิงก์ตรงนี้นะครับ เวลาเลื่อนลูกศรลงมานะครับ อ่า เยอะๆหน่อยนะฮะ ก็ครั้งแรกที่เราได้ยินเมื่อกี้ก็จะเป็นรายละเอียดของคนที่เราอนุญาตครับ ทั้งทั้งเจ้าของเองเนาะ แล้วก็ทั้งคนที่แชร์เข้ามานะครับ เมื่อกี้ผมแชร์ให้ killer นะ killer ก็จะเข้ามานะ ตรงนั้นก็เราก็จะเลื่อนผ่าน หรือถ้าเราอยากที่จะจัดการนะครับ remove หรือลบนะในคนแชร์ออกนะ เมื่อกี้ก็เป็น killer ศูนย์ศูนย์เจ็ด นะครับ เราสามารถที่จะไปลบเขาออกก็ได้นะครับ ตรงนี้ แต่ว่าเดี๋ยวในลิงก์นี้ผมจะมาเปลี่ยนเป็นสาธารณะนะครับ เพื่อที่จะให้ทุกคนเข้าถึงไฟล์นี้ได้ง่ายๆนะครับ เรามาที่สิทธิ์นะครับ
จำกัดเฉพาะคนที่ได้รับการเพิ่มเข้ามาเท่านั้นที่เปิดด้วยลิงก์นี้ได้
เนี่ยนะครับ ตรงจำกัดนะครับ ตรงนี้เราเลื่อนลูกศรล่างมาจะเจอคำว่าเปลี่ยนนะครับ
Button.
จำกัดเปลี่ยนเป็นทุกคนที่มีลิงก์
นี่ฮะจำกัดเปลี่ยนเป็นคนที่มีเนี่ยเรากด enter ตรงนี้เลยนะครับ
Button.
หนึ่งวิธีหลีกหนีความล้มเหลว
อ่านะครับ หลังจากที่เปลี่ยนไปแล้วนะครับ
Application. Dialog.
เนื้อหา
Frame.
แชร์กับผู้คนและกลุ่ม
Dialog.
อ่าก็
Focus mode.
เดี๋ยวเรา
Browse mode.
นะครับ จากเมื่อกี้ เมื่อกี้พอเรากด enter เข้าไปแล้ว ผมกดเปลี่ยนเป็น browse mode ไม่ได้นะครับ ผมก็กดแท็บไปสักครั้งสองครั้งนะครับ เพื่อให้เคอร์เซอร์เขาหนีไปอยู่อีกจุดหนึ่งนะครับ และถึงจะเปลี่ยนเป็น browse mode นะครับ อ่า พอเปลี่ยนได้แล้วนะครับ
Button.
คัดลอกลิงก์
อ่า เราก็จะมาเลื่อนหาเดี๋ยวเราลูกศรบนขึ้นไปก่อนนะ
ลิงก์ที่แชร์ได้
Edit read out of region button unavailable.
ปิดใช้การตั้งค่า
Button unavailable expanded heading level.
แชร์กับผู้คนและกลุ่ม
Region.
แชร์กับ
Chanafong boom.
อ่าเนี่ยนะฮะตรงนี้นะฮะในส่วนของที่เราแชร์แบบส่วนตัวเมื่อกี้ก็จะถูกปิดไปนะฮะไม่เป็นไรนะครับ ก็จะถูกปิดไปหมดละเขาก็จะแก้ให้เป็นสาธารณะนะครับ เราก็จะเลื่อนมาดูลิงก์นะฮะเมื่อกี้ผมลูกศรขึ้นเพื่อเพื่อดูรายละเอียดข้างบนเฉยๆนะครับ เดี๋ยวเราเลื่อนมาดูข้างล่างเลยนะครับ
Out of region button unavailable expanded heading left button unavailable.
ปิดใช้การตั้งค่าสำหรับลิงก์ตัวเลือกลิงก์
Region.
ลิงก์ที่แชร์ได้
Edit read only H T T P.
อ่านี่เราก็จะได้ลิงก์มาแล้วสามารถที่จะคัดลอกลิงก์ไปเลยนะครับ
Button.
คัดลอกลิงก์
อ่าหรือหรือมาที่ปุ่มคัดลอกก็ได้นะเดี๋ยวผมคัดลอกลิงก์เลย ผมไม่ไม่ใช้ปุ่มนะ
ลิงก์ที่แชร์ได้
ผมมาที่ลิงก์แล้วก็กด
H.
select all นะฮะ
H T.
แล้วก็คัดลอก
Copy.
อ่าผมกด shift N นะฮะ แล้วก็กดคัดลอก
Button.
คัดลอกลิงก์
อ่าถ้าไม่ได้มาที่ปุ่มนี้นะฮะ ก็ select link และคัดลอกได้เหมือนกันนะครับ โอเค ผมได้ลิงก์มาละ เดี๋ยวจะลองดูข้างล่างนะครับ ว่าเขามีการตั้งค่าอะไรบ้างนะครับ
Menu button collapse submenu.
ทุกคนที่มีลิงก์เปลี่ยนลิงก์
อ่าทุกคนที่มีลิงก์นะตรงนี้อ่าตรงนี้สามารถที่จะเปลี่ยนได้นะครับ
ผู้ใช้อินเทอร์เน็ตทุกคนที่มีลิงก์จะดูได้
Menu button collapse submenu.
ผู้มีสิทธิ์อ่านเปลี่ยนสิทธิ์ของลิงก์
อ่าเนี่ยผู้มีสิทธิ์อ่านเปลี่ยนสิทธิ์ของลิงก์นะฮะตรงนี้นะฮะเราสามารถที่จะตอนนี้เขาอ่านได้อย่างเดียวนะถ้าเราอยากจะให้เขาเขียนด้วยนะฮะ ให้เขาแก้ไขได้ด้วยก็สามารถที่จะกดเข้าไปนะโอเคเรา focus mode เข้าไปเลยนะฮะ
Focus mode.
ผู้มีสิทธิ์อ่าน เปลี่ยนสิทธิ์ของลิงก์
Menu button collapse submenu.
เราเลื่อนลูกศรล่างเลยนะฮะ
เมนูสำหรับเลือกบทบาทสิทธิ์
Menu.
ผู้แสดงความคิดเห็น
Radio menu item not checked.
สอง
เนี่ยนะครับ
Of.
สาม Editor
Radio menu item not checked.
เนี่ย
ผู้แสดงความคิดผู้มีสิทธิ์อ่าน
Radio menu item checked.
โอเคนะมีอยู่สามเมนูนะก็คืออ่านได้นะครับแสดงความคิดเห็นแล้วก็ R A Editor นะครับ
ผู้แสดง Editor
Radio menu item not checked.
อ่าตรงนี้นะครับ ก็เราก็มาเปลี่ยนให้นะครับอ่าตามที่เราต้องการเลยนะแต่ตอนนี้ผมยังไม่เปลี่ยนนะก็คือให้อ่านได้อย่างเดียวเนาะอ่าเดี๋ยวเราออกจากเมนูนี้ Escape ไปก่อน
ผู้มีสิทธิ์อ่าน
โอเคนะแล้วก็ปรับเป็น
Browse mode.
Browse Mode นะครับ แล้วเราก็นะครับจะ
Button.
ส่งความคิดเห็นไปยัง
Button.
เสร็จสิ้น
ไปที่เสร็จสิ้นก็ได้ถ้าเราต้องการที่จะปิดเมนูนี้นะครับอ่าผมผมไปที่เสร็จสิ้นเลยแล้วกันผมปิดเมนูเลย
Blank. Focus mode. Doc.
โอเคนะฮะและทีนี้เราสามารถที่จะเอาลิงก์นะครับไปวางนะครับ
Desktop list.
เดี๋ยวผมเปิด
สระเอ
English G. Google Chrome.
อ่าผมเปิด Google Chrome แล้ว วางเลยนะ
New tab Google Chrome. Toolbar.
อ่าเดี๋ยวผมลองเข้าเว็บ Google ก่อน
G O G L E dot com on search landmark.
ค้นหา
เดี๋ยวผมลองเช็คดูว่า
Browse. Visit.
คนรู้
Clickable.
แอบ
Google.
ลงชื่อเข้าสู่ระบบ
Visited link.
โอเคนะครับ
Visited link.
ตรงนี้เมื่อกี้นะผมเข้าเว็บ Google เพื่อจะเช็คว่าในการเข้าสู่ระบบนะครับ คือเราไม่จำเป็นต้องลงชื่อเข้าใช้หรือว่าล็อกอินด้วยบัญชี Google นะฮะอ่าเราไม่ไม่จำเป็นเลยนะฮะพอเราได้ลิงก์แล้วเราที่จะกดเข้าได้เลยนะฮะอ่าเมื่อกี้เมื่อกี้ผมเข้า Google เพื่อเช็คเฉยๆนะครับว่าเบราว์เซอร์ของผมตัวนี้ได้ลงชื่อเข้าใช้ไว้หรือเปล่านะฮะอ่าเพื่อที่จะทดลองให้ท่านผู้ชมได้เห็นว่าไม่จำเป็นเลยที่จะต้องลงชื่อเข้าใช้เราก็อ่านเอกสารได้นะครับโอเคเดี๋ยวผมวางลิงก์เลยแล้วกัน
Toolbar. Paste G. Blank.
โอเคนะนี่ลิงก์ที่ผมได้มาผมวางไว้ใน address bar แล้วนะครับผมจะกด enter เข้าไปเลยนะฮะ
Docs dot google dot com slash application document.
เนื้อหาเอกสาร
รอ
Edit multi-line blank.
หากต้องการเปิดการสนับสนุนโปรแกรมอ่านหน้าจอ ให้กด
C T R L plus Alt plus C.
หากต้องการเรียนรู้เกี่ยวกับแป้นพิมพ์ลัดให้กด
C T R L plus.
เครื่องหมายทับ
Slash.
อ่านะฮะเดี๋ยวผมกด C T R Control นะฮะ Alternate Z นะ
Blank, blank.
โอเคนะอ้าวไม่ยอมเปิดนะฮะไม่เป็นไรนะครับ
Blank, blank.
อ่ะตรงนี้นะฮะนี่เขาก็จะนะครับเข้าสู่ในส่วนของหน้าเอกสารแล้วนะพอดีเบราว์เซอร์ตัวนี้ยังไม่ได้เปิดโปรแกรมอรองรับการอ่านหน้าจอนะครับ
Blank, blank.
ก็เลย
Browse mode,
ยัง
focus mode, blank, blank.
อ่านไม่ได้นะฮะเดี๋ยวผมลองกดกันนะฮะ โอเค
Blank, blank.
ไม่เป็นไรนะใช้คีย์ลัด ไม่ได้นะฮะเมื่อกี้เขาบอกคีย์ลัดมาอยู่นะฮะอ่าแต่ไม่เป็นไรก็กดไม่ได้จริงๆเราก็สามารถที่จะเข้าไปเปิด การสนับสนุนนะโปรแกรมอ่านหน้าจอนะถึงที่ สามารถที่จะ เข้าถึงเอกสารได้นะครับ ตรงนี้นะครับ นี่เราก็สามารถที่จะอ่านได้เลยนะครับตัวนี้ก็ไม่จำเป็นต้องลงชื่อเข้าใช้นะโอเคเดี๋ยวผมปิดก่อนนะฮะ
Desktop.
โอเคเราอ่านไม่ได้นะไม่เป็นไรนะฮะ
New Norm.
ผมไม่ได้เปิด ในส่วนของ อาการสนับสนุนการอ่านหน้าจอนะครับไม่เป็นไร นะครับ ก็ นี่คือ เป็นการแชร์ เอกสาร นะครับจาก Google Docs นะครับใน สองรูปแบบนะรูปแบบแรกก็คือเป็นแบบที่ ใส่ อีเมล นะครับข้อดีตัวนี้ก็มีเนาะก็คือ ทุกคนสามารถที่จะเข้ามาแก้ไขเอกสารได้เลยนะครับหรือ นะครับถ้าเราอยากจะให้เขาอ่านได้อย่างเดียวเราก็ต้องไปเลือก ในส่วนของการ เข้าถึงนะครับว่าให้อ่านได้อย่างเดียวนะครับตรงนี้ก็เลือกไว้ ค่าพื้นฐานก็จะเป็นแก้ไขได้นะ ทุกคนที่มีอีเมลจะแก้ไขได้หมดเลยนะยังไงต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับไปเลือกให้ดีนะครับ อีกวิธีหนึ่งนะครับ ก็คือปรับให้ลิงก์เป็นแบบทั่วไปเลยนะฮะ คือแบบสาธารณะใครที่มีลิงก์ก็เข้าอ่านได้นะ แบบนี้ก็ง่ายดีเหมือนกัน นะครับในเอกสารที่ เอาไว้เผยแพร่กับทุกๆคน นะครับก็คือเราไม่ได้เป็นเอกสารที่ต้อง เอกสารลับนะหรือเอกสารเฉพาะนะครับตรงนั้น ถ้าเอกสารทั่วไปเนี่ยก็ปรับเป็นลิงก์สาธารณะ นะทุกคนมีลิงก์เข้าถึงได้ก็จะสะดวกกว่าแต่ก็อย่าลืมนะครับไปตั้งค่าให้อ่านได้นะครับในส่วนตรงนี้ นะโอเคเขาตั้งค่ามาอยู่แล้วนะครับขออภัยเขาตั้งค่ามาเป็นอ่านได้อย่างเดียวอยู่แล้วนะครับ อ่าตรงนี้ก็สบายใจหายห่วงได้นะแต่ ถ้าอยากจะให้แก้ไขด้วยกันได้นะครับอ่าในกรณีที่เราทำงานกลุ่มนะครับ อาจจะมีสมาชิกห้าคนสิบคนเราไม่อยากที่จะเพิ่มอีเมลให้เสียเวลานะครับ เราก็อย่าลืมไปแก้ไข นะครับการเข้าถึงนะฮะ ในส่วนของสิทธิ์สิทธิ์ที่จะเข้าถึงเนี่ย ให้เป็น editor ด้วยนะครับก็คือทุกคนที่ มีลิงก์ตัวนี้สามารถที่จะเข้าถึงเอกสารนี้ได้เลยนะฮะตรงนี้ก็ อย่าลืมไปแก้ไขนะในกรณีที่เราอยากให้เขาเข้าถึง นะครับแล้วก็แก้ไขทำงานร่วมกัน นะจะได้ไม่ต้องมาใส่อีเมลนะครับให้ยุ่งยากนะครับในในส่วนตรงนี้นะครับ ก็ลองนำไปใช้นะครับลองนำไปปรับ ใช้กันดูนะครับว่าใคร เราสะดวกแบบไหนนะครับผม โอเคครับก็เดี๋ยวไว้พบกันใหม่ใน เนื้อหาถัดไปครับ
ถ้าชอบวิดีโอนี้กดถูกใจ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา และกดกระดิ่งเพื่อติดตามสาระความรู้ใหม่ๆจากพวกเราด้วยนะคะ